เฮ้ย ใกล้
บูชาด้วยดอก มณฑาทิพย์
มึงไม่รำคาญชุดมึงเหรอวะ
ธูปประทีปเทียนทอง เมื่อคืนเพ็ญ เดือนผ่อง กลางเดือนสิบสองคืนเพ็ญ พุทธศักราช สองร้อย ขอนำเรื่องถอย ย้อนหลัง พวกเราสดับ รับ ฟัง ถึงรุ่น หลังลาเลน ก่อนพระพุทธศาสนา จะเข้ามา สู่ไทย มีองค์เถระ พระผู้ใหญ่ เผยแผ่ให้ไทยพบเห็น มีโสนะ อุตระ เป็น นวกัง นำพา ได้สืบทอดพระศาสดา พระองค์ อาสา วิ่งเต้นพศ มึงจะแซวเสียงไม่มี
ไปเอาน้ำมาเสวยหน่อย
เสียงไม่มีก็บอกดิลูก
พศ หนึ่งแปดสองหก
กำเพียง
มีผู้ หยิบยกบัญญัติ องค์เรวดี นพมาศ
ไม่สบาย
ผู้ นำชาติชี้เช่น จัดงานฉลอง จอมเปรียง เป็นงานเสี่ยง บูชาน้ำ เพ็ญเดือนสิบสองสิบห้าคำ ไม่ได้กระทำกันเล่นๆได้ จัดกระทำนำทุกปี ได้จัดพิธี งานฉลอง จัดรูปกระทง เป็นวงใบตองมีแสงเทียนส่องเครื่องเส้น จึงเป็น นิทัศสถาน สู่ปัจจุบัน สมัย สมัยร่มโพ สุโขทัย นั้นจึงยิ่งใหญ่ กว่าเขมร มโนกรรม วจีกรรม ที่ลูกกระทำเข้าไว้ ขอบาปจงล้างละลาย อย่ามากล้ำกลายให้เห็น เพราะเดือนสิบเอ็ด น้ำนองเดือนสิบสองน้ำเจิง เรามารวมกลุ่ม ชุมนุมเพลิง จัดงานลื่นเลิงมาเล่น จงสามัคคี แบบพี่และน้อง กลางเดือนสิบสองคืนเพ็ญ
ส่งพระเจริญพระเจ้าค่ะ
สาธุ
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย ทหาร ไปก่อนด้วยค่ะ ไอ้นภา พ่อ
สิงห์ทอง